ฮัลโหลสวัสดีค่ะจอนนี่ลำเพลิน Official สวัสดีค่ะพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งสาราพี่น้องมื้อนี้ในสารามีผู้ใดแหน่นางเอกคือสลบสไลแท้มันเสร็จแล้วบ่พักบ่ผ่อนบ่พักบ่ผ่อนมาฮอดก็ย่างโลดย่างได้หลายบ่มื้อนี้
หาที่
<laughs> นกเอียงมุงรายงานอะไรจะเป็นข่าวโอ้จะเป็นไข่โอ้จะเป็นไข่โอ้จะเป็นไข่พี่น้องไข่แตก
ไอแตกทุกคนไข่คือกัน
นกเตะเตะแอดไลน์
ผู้ใดบ่ไข่ผู้นั้นเชยค่ะ
แล้วคือสิได้มาไล่แท้มื้อนี้น่ะแม่นบ่คือเห็นถือเป็นคือสิได้มาไล่มาร้องแท้มื้อนี้
พ่อ พ่อเอาอันนี้มาให้ครับพ่อฮัก
พ่อฮักโอ้มีพ่อฮักวาสนาเพิ่นเนาะพี่น้องจั่งซี้ล่ะเฮ็ดดีน้องน่ารักก็สิมีพ่อฮักพ่อยกเข้ามาค่ะได้อะไรกินส้มป๊อกจ้าสวัสดีค่ะ
กินไหน
โอ้กินแล้วกินอิ่มแล้วเมื่อกี้อะอืม
หนูเขียนคิ้วสวยไปมั้ยเนี่ย
บ่ได้เขียนใหม่
มันจางมันบ่
มันจางโพดฮัลโหลสวัสดีจ้าอยู่นำกันเบิดมื้อก็บ่ถ่ายเดะสูสิว่าอีกล่ะ
เห็นแต่หมาหน่อยยื่นแผ่แว่อยู่แม่มันกะลาบเชิด
ฉันอยากนอน ฉันก็อยากนอนแรงเนาะบ่มีฟีลจะถ่ายแต่หยังเดะคันอยากนอนเนาะ
หมาหน่อยก็ยื่นงวกใส่งวกขวาอยู่สมองตอนนั้นมันบ่คิดว่าจะทายยัง
เออสมองมันบ่ออกแหมบ่รู้ว่าสิเว้าอิหยังจั่งซี้แหมกินข้าว
บ่ค่ะ
เออกำลังสิถามว่ากินข้าวแล้วบ่ซั้นเดะกินแล้วจ้า
กินสมมะฮง
ตำบักหุ่งคือกัน
บ่มีหยังขายเลยมีแต่สมมะฮงสามล้าน
แม่นกับลูกชิ้นปลาหมึกส่ำนั้นตั่ว
แม่นขนาดแมงทอดก็ยังมีหน่อย
แพ้กินบ่ได้แมงทอดนั่นแพ้ฉันเคยแพ้แมงทอดจนจนเข้าโรงบาลจนน็อกเลยนะ
อะไรแม่กำลังจะเดิน
<laughs> กำลังจะเดินอะไรนะ
เราว่าเรากินข้าวแล้วเด้อบ่ต้องถามแล้วอ่ะ
โอ้ย
เจ้าแม่เป็นบาท
กินข้าวแล้วบ่แม่เอาก็บ่หากินหาหยังจ้าเบิ่งการแต่งหน้าพี่น้อง
แต่งงาน เรียกดักเลย เป็นแต่ยื้อหาย แต่บางเดือนมันจะเขียนคิวสามชั่วโมงซอเขียนคิวบ่ว่างจักเทื่อ
คือสิเขียนโดนแท้คิ้วซื่อๆนั่น
บ่เคยเห็นไหมค่ะ
บ่หัดเราสิเป็นบ่เราต้องหัดเองตั่วเนาะ
แต่งหน้าเองเหมือนที่สอง ตำนานเขียน
ตำนานเขียนคิ้วจนจนจนหมอลำเล่นบ่ <laughs> จนหมอลำเล่นเด้ ค่อยๆหัดไป
พี่จอนแต่งด้นบ่
ยี่สิบนาที
แล้วมาเลย
แล้วก็ครีมพร้อมด้วยบ่
จริง
มาแต่งทุกวันหน้าตัวเองไง เราจะรู้ว่าบล็อกหน้าเราเป็นเราบล็อกหน้าเราเป็นยังไง แล้วก็ปาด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 
คันรองพื้นตบปากแล้วโอ้คันรองพื้นรองพื้นตบแป้งแล้ว
ไม่สำสำหรับพี่คิ้ว ถ้าคิ้วกับตาเสร็จคือจบ
อีหลีบ่
อืม คิ้วกับกรีดตาเสร็จคือจบมึงสิไหม ทุกอย่างคือแล้วว่าอย่างอื่นก็บ่ง่ายๆ เพราะว่า เราก็พยายามจำโครงหน้าโครงตาเราว่าว่าเราแต่งยังไงเราเหมือนเราก็แต่งอย่างงั้นแล้วก็แต่งเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกวัน ถ้าสิแต่งยากเดี๋ยวก็ปาดปาดปาดไปโลดเนาะนั่นล่ะพูดถึงว่าพี่น้อง
สำหรับหนูสิ่งที่มันยากคือว่า หน้าหนูน่ะสิเป็นเป็นคนมีเหงื่อตลอดเวลา
อืม
คันรองพื้นกับตบแป้งได้ก็คือแล้ว แล้วหนูจะเป็นคนที่ซีเรียสจุดเดียวหนูก็สิบ่หนูก็สิบ่เอาที่เศษออกเลย เพราะว่ามันจะยื้อเจ้าของเหงื่อหลาย เขียนคิ้วตั้งแต่
อะคือว่าพากันไปเบิ่งอันนั้นได้ไปอยู่บ่มื้อนี้
บ่ได้ไปจ้ะนอน
นอน
นอนเฝ้าอีข้าวหอมอยู่
จุดกระโพกใส่เราเบิดมื้อมื้อนี้
ก็ยังว่า
ดึงฮอดใส่เราแม่นบ่ปรากฏว่ามีช่วงหนึ่งมันถึงหลังคาเราบ่
บ่รู้ โอ๊ยหลังคานั้นหมดมื้อ
เออ ดังเพลงเพลงอยู่
ฟังเพลงอยู่บุ
อิหยังติ
อิหยัง
<laughs>
ดังบักแรงหนึ่งเดะ
หมาข้อยตื่นข้อยได้กอดเอาหมาข้อยว่าซั้น
อีข้าวหอมมันก็ลุกพะโว้อยู่หมดมื้อมันตื่น
มันตื่นนอนบ่ได้บัดแลงสินอนได้บ่แต่ว่าน่าจะนอนได้เพราะว่ามันมีเครื่องเสียงกบ
แม่น เป็นหยังเขาคือจุดมันเป็นประเพณีบ่
ใช่จ้ะออกพรรษาค่ะก็จุดตามประเพณีแต่บ้านพี่ไม่จุดนะบ้านพี่ไม่จุดแล้ว
อ๋อๆๆๆอ๋อๆ บ้านหนูบ่จุดเลย
บ้านพวกจุดนั้นผู้ใหญ่บ้านประกาศบ่ให้จุดเลย แต่ว่าก็มีคนลักจุด <laughs> แต่ว่าก็น้อย
อีสาน อีสานใต้เขาบ่ค่อยจุดเดะ
อยู่บ้านก็จุดตอนนี้อยู่บ้านก็จุดคือกันแต่ว่าหลังๆมาก็บ่ค่อยจุดเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศบ่ให้จุดแหม
แถวบ้านหนูน่ะบ่มี
อันนี้จุดอยู่เบิดมื้อพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านมันมันจะมีแบบถ้าจุดมันมีอุบัติเหตุทุกปีไงเขาก็เลยไม่ให้จุด ผู้ใหญ่บ้านเลาก็ดีอยู่แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
ถ้าบ่แม่นว่าซั้นเดะถ้าร้านค้าไม่เอามาขายก็ไม่ได้จุด แม่นบ่ล่ะ ถ้าเพิ่น
หนูไปอุดรครั้งแรก ตอนออกพรรษาหนูตื่น เต้น
ดึกอัน
บ่เคยเห็น
ดึกสามเหลี่ยมดึกหยังใส่กันตะกี้ โอ้
แม่น หนูตื่นเต้นหนูบ่เคยเห็น ออกพรรษาจุดบักกะโพกปล่อยโคมแบบโคมลอยแบบอุ๊ยงามแรง
แม่น สิวขึ้น เซาไข้แล้วบ่ หายดีแล้วแม่นบ่นี่
เซาไข้แล้วจ้า
หายดีเติบ
เหลือแต่ไอก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก เล็กเล็กน้อยน้อยบ่เป็นหยัง
แม่น ไอก็น้อยลงแล้ว
ไอบ่เซา
ซื้อวิตามินซีมากินสิ
กินอยู่เดะ
กินไหม เพราะว่ามันจะช่วยภูมิคุ้มกันเรา เราจะไม่ได้ ไม่
จ้า
นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นซั้นเดะ มาถ่ายพ่อ ๆ แม่ ๆ เบิ่งนั่น อั่น เอาโพสต์ลงเลย ไม่ถ่ายบอมแบมให้แม่ ๆ ดูหน่อย หล่อนว่า
จ้า
เราก็มื้อละคลิปก็พอแล้วล่ะเนาะ
หนูก็ได้มื้อละคลิป
<chuckles> เออ
ก็ไลฟ์ยามมื้อแลง ลางมื้อก็ไลฟ์สด ลางมื้อก็บ่มีอารมณ์ก็บ่ไลฟ์
แม่น แม่น
บ่แม่น บ่แม่นบ่มีอารมณ์จะไลฟ์เดะแต่ว่า
มันเมื่อย มันเพลียเราเนาะ ร่างกาย
บ่รู้ว่าจะเว้าหยังนำเพิ่นแหม
แม่น
เพิ่นก็มาเว้านำเราซื่อซื่อเพิ่นจะเบื่อบ่น้อ ก็คิดว่าจั่งซี้ก็เลยบ่ไลฟ์
อืม ไปไสก็พ้อแต่กัน คือสิแม่นดวงสมพงษ์กันอีหลีล่ะเรา
ก็ยังว่า ไปอาบน้ำก็พ้อแต่กัน
<chuckles> อาบน้ำก็ยังพ้อกันพี่น้อง ไปไสก็พ้อกันพี่น้อง คือสิแม่นดวงสมพงษ์อีหลี
นอนตื่นขึ้นมา อุ๊ย ข้าวหอมมัน
เพิ่นย้านเพิ่นย้านก็เลยกอดเอา
มันอยู่จั่งซี้ อยู่จั่งซี้ จ้า
กอดเอา แน่นอนกอดนอนเอา แม่ก็ตื่นกะโพก โอ๊ย พี่น้อง
มันกิน มันกินข้าวกับหยัง
จะเป็นตับ
โอ้
เป็นตับ เป็นไก่ เป็นเนื้อไก่จั่งซี้แหม แล้วก็หัวอาหารปนบ้าง ให้มัน ถ้ามันกินหัว หัวอาหารมันจะมีกลิ่น เราก็พยายามแบบว่าให้มันกินคือคนแหน่จั่งซี้แหม บ่เป็นหยังอีหล่า ถ้าเลี้ยงอย่างงี้มาตั้งแต่เด็กจน เขาเรียกว่ามันสิตายไง บ่ตายเดะล่ะ ข้อยเลี้ยงสิบสามปีแล้ว ก็ยังแข็งแรงคือเก่าอยู่ เราต้องเลี้ยงแบบนี้บ้างซี้นะ แต่ว่าให้มัน ต้องอย่าให้มันเครียด ให้มันร่าเริงตลอด อืม
แม่นอยู่ หมาแบบนี้ถ้ามันเครียดมันจะบ่สบาย
แม่มันก็บ่สบาย แล้วไปก็คิ้วนั่นน่ะ อย่าค้างแล้วอยู่นี่ <chuckles>
ข้างหนึ่งเลย อ่ะมันก็เป็นจั่งซี้ ต่าง งามอยู่ดอกบ่ เขียนหางมันออกมาอีก
<laughs>
โอ้ย เออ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 พ่อ
กับพี่น้องมันก็สิปล่อยให้น้องแต่งหน้าเนาะค่ะ ฝากจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยเด้อค่ะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe สับกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะคะบัดนี้จะก็สิขอตัวไปแต่งหน้าเด้อค่ะปล่อยให้น้องแต่งหน้าเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย